เชื่อไหมตั้งแต่พี่ขวัญใช้เคลียร์มาเกือบสองปีอะพี่ขวัญไม่เคยคิดอยากเปลี่ยนแชมพูเลยนะ เข้ามาเลยค่ะ จริงๆ คนชอบนึกว่าพี่ขวัญไม่มีปัญหา แต่ก็มีปัญหาแบบผมขาดผมหลุดร่วงบ้าง แต่จริงๆพี่ขวัญไม่เครียดนะ พี่ขวัญมีตัวช่วย มีบ้างแต่ว่าน้อยมาก เรียกว่าไม่มีเลยก็ได้นะคะ ง่ายมาก เพราะว่ามีอย่างเดียวเท่านั้นเองก็คือ Clear Scalp Cuticle Hair Fall Resist ทั้ง สาม สเต็ปจริงๆ อยากแนะนำมากคือเซรั่มตัวนี้ค่ะ เพราะพี่ขวัญรู้สึกว่าใช้แล้วเนี่ยรากผมแข็งแรงขึ้นมาก แล้วก็ลดการขาดหลุดร่วงได้อย่างดีด้วย ดีกว่าที่เราจะเลือกใช้แค่แชมพูแค่ตัวเดียว เชื่อไหมตั้งแต่พี่ขวัญใช้เคลียร์มาเกือบสองปีอะพี่ขวัญไม่เคยคิดอยากเปลี่ยนแชมพูเลยนะเคลียร์เนี่ยนอกจากจะแก้ไขปัญหาผมร่วงแล้วว่าผมมันยังพองตัวสวยสระเซ็ตเองที่บ้านได้ง่ายๆสวยเลยค่ะ เพราะ Clear Scalp Cuticle Hair Fall Resist ขวดนี้เนี่ยแหละค่ะโมเมนต์ผมร่วงเลยไม่ใช่ปัญหาของพี่ขวัญ